ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราก็มาพาชมไข่ไก่ดำนะครับเยอะมากจริงๆครับพี่น้องครับนี่ เห็นในตู้เย็นแล้วครับยังมีอีกนะครับนี่ฮะมีข้างนอกเลยครับ ในชุดนี้ในตู้เย็นเราไม่สามารถนำมาฟักเป็นตัวได้แล้วครับพี่น้องครับเนี่ย นี่อีกนะครับพี่น้อง อีกเนี่ย เป็นแผงนะครับ เพราะที่ที่เขาแค่ไข่ทิ้งไว้อีกเราก็จะ เก็บมารับประทานนะครับแล้วก็จะฟักว่างไปบางส่วน บอกว่าเยอะจริงๆครับไก่ดำคำฟานไข่ดีดีครับพี่น้องครับ ท่านผู้ใดอยากได้ เอาไปฟักหรือเอาไปรับประทานก็มาซื้อหากันได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงครับลูกละห้าบาทครับอันนี้ฮะ ทำเรียบร้อยแล้วครับนี่ฮะ ไข่ต้มยางมะตูมครับพี่น้องครับ เราจะมารับประทานกันเลยนะฮะ เดี๋ยวหานี่กันครับ น้ำซอสก่อน เอากินกับซอสนะครับเดี๋ยวใส่นิดๆเนี่ยไม่ต้องเยอะ โอเคนะครับมา โอ้พอได้สี่ลูกสี่ลูกครับเนี่ย อืมดูไข่ครับ จะแดงดีนะแดงดีมาก อืม อืม สุดยอดเลยครับน้อง บำรุงร่างกายครับ อืม เช้าขึ้นมาก็กินไข่ไก่ดำภูพานแล้วครับเขาบอกว่าไข่ไก่ดำภูพานมีสารเบลานิน พึ่ง ช่วยกันต่อต้านอันนี้ ช่วยกันต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับทำให้ร่างกายของเรา ชะลอความแก่ชราลงนะครับลองดูครับพี่น้อง อืมดูครับไข่ แดงแดงครับ อืม ทำไข่ทุกวันครับไข่ไข่เก่งมาก แม่หนึ่งอยู่ตกประมาณอยู่ที่ยี่ห้า ยี่ห้ายี่สองประมาณนี้ครับแล้วแต่ ยิ่งเราเลี้ยงด้วยหัวอาหารยิ่งไข่ดีครับพี่น้อง ไข่ทุกวัน แล้วก็ เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงเหมือนไก่บ้านเลยครับ อืม อืมอร่อยเยี่ยมครับสวัสดีครับ